Zombie Apocalypse.
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะทุกคน <laughs> เพราะผมไม่ค่อยมีเวลานะผมแน่แล้ววันนี้ก็มีปรากฏการณ์ใหม่นะของเกมนี้ตั้งแต่ผมเข้ามานี่เรียกว่ามึนงงจัดๆเลยทีเดียว นั่นก็คือลีกประจำสัปดาห์ของเรานะผมที่ปกติแล้วเราจะตีแย่งชิง dinosaur กันนะ แต่ว่าลีกในสัปดาห์นี้เราไม่ได้ตีแย่งชิง dinosaur กันนะผม เราก็ทำการตีแย่งชิง Ember กันนะผมนั่นคือ gem ยุงนั่นเอง <laughs> ไอ้เป็นได้อย่างงี้เด้เพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกเลยนะผมตั้งแต่เล่นมานะเกมนี้นะผมนี่ก็เป็นลีกที่เราจะตีแย่งชิง Ember กันนะ ก็ถ้าเราอยู่ rank Dominator เนี่ยเราก็จะได้ Ember แบบจัดๆเลยนะ 75,000 เลยนะผม ซึ่ง 4 ใบเลยอะพูดว่า 4 ใบเลยนะสำหรับใครที่ยังมี dinosaur ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมลีกนี้ก็เข้ามาสู้ได้เลยนะผมเพราะว่าอาจจะได้ Ember ไปใช้เปิด dinosaur เราก็เลือกเปิดตัวที่มันเป็นวิบวับไปเลยเราจะได้ตัวเก่งๆยังไงล่ะ ก็ สงสัยต้องมาท้าเดือดกันซะหน่อยนะผมค้างแพ็คไว้เยอะแยะมากเลยนะผมโดยแพ็คNew Challenge ก็ยังไม่ได้เล่นนะผมส่วนแพ็คนี้Cat of Titan เนี่ยผมคิดว่าเหลือ 9 วัน ผมไม่น่าจะเก็บทันแล้วนะทุกคนแต่ว่าชิงเตาผมปลดล็อกไปแล้วนะผมดังนั้น เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ถ้าจะซีเรียสก็คือแบงค์500ที่เราจะไม่ได้นั่นเอง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้นี่หายาก สุดๆเลยนะสำหรับแบงค์เขียวนะผมมาตีลีกกันซะหน่อยดีกว่านะผม ก็สรุปผลลีกของผมก่อนก็แล้วกัน ผมก็อยู่ rank Hunter อันดับที่ 96 นะผมมีแต้มอยู่ 125 นะผมก็ลองตีดูซิว่าพวกแข่งๆเขาจะเข้ามาเล่นกันหรือเปล่า อยากจะได้ Ember กันหรือเปล่า แต่ว่าก็แข่งเหมือนกันนะ ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะมาเริ่มกันดีกว่านะผม ก็ไหนๆเขาก็มาให้เราตีกันแล้วนี่ <laughs> เอาแบบไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะ เอาสักราวๆนี้ก็แล้วกัน ผมก็จะเอาเป็นเอาตัวไหนไปดีวะเอาเป็น เลสไปแล้วกันเอาเลสไปนะผม แล้วก็เอาสเตโกลอสไปดีกว่า แล้วก็เอาเลสไม่เอาเอาเลสนั่นแหละสเตโก นี่แหละสวยโลนจัดๆมาลุยกันดีกว่านะครับผม ก็คือพวกที่เขา มี dinosaur โหดก็คือผู้เล่นระดับสูงใช่ไหมไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาตีแย่งชิง Ember หรือเปล่านะผมแต่ว่าผมก็พอจะเจอคนที่โหดอยู่เหมือนกันนะผม ซึ่งไอคนนี้ก็โหดเลยอ่ะ จะไม่โหดเลยได้ไง เพราะว่า พูดได้ง่ายว่ากูมีกินพืชมาตัวหนึ่ง <laughs> เรียกว่าแพ้ทางจัดๆเลยทีเดียว มาแต่มาวัดเจอกันฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ มาเลย มาขยี้กันดูสิเอ้ยเปลี่ยนตัวว่ะโอ้โหเอาตัวเลือดเยอะมาข่ม จริงลุงบักน่าจะเลือดเยอะฝ่าแบบเน้นพลังโจมตีนี่เอง ยัง ลุงบักก็เลือดเยอะนะ1 2นะผมเหลือ1โอเค <laughs> จะป้องกันแกได้อยู่แล้วซูเปอร์เรโนไททันไม่กลัวแกหรอกในร่างที่มีเลเวล2แค่นี้ โจมตี1นะผมเหลือ1 <laughs> กดมันเลยไหมกดมันเลยไหมไม่เอาดีกว่านะผมเพราะว่าถ้าเรากดมันตอนนี้นี่ stack เราน้อยเกินไปเก็บ stack ให้หมดนี่อุ้ย ลุงนี้กดมันก็ดีอ่ะตายแน่งานนี้รอยน้ำอย่างแน่นอน <laughs> แต่ไม่กลัวหรอก stack มันก็จะหมดไปกล้าโจมตีฉันไหมล่ะฉันมีเลือดตั้ง800นะ <laughs> อุ้ยลังเลจะจัดนะผมเอาดูดิคิดใหญ่เลยนะไม่โจมตีนะผมสวยโลนจัดจัดเก็บ stack ให้ครบแล้วเราก็ป้องกัน3นะผมเฮ้ย อย่างนี้มันก็มี stack มากมายเลยดิมี6แล้วอ่ะ ตายแล้วตายแน่ๆ <laughs> แต่มันโจมตี5เรารอดนะ เอ้ยโจมตี5รอดไหมดูสิโดนงับไป2นี่รอด <laughs> มึงตายทีนี้ จะไม่เอามึงไว้ใดๆทั้งนั้นโจมตีไปเลย1 2 3 4ยังล้มไม่ได้เลย5 6ไปเลย <laughs> ว่ายังไงล้มได้แน่ๆนี่นะใช้กินพืชเนี่ยละล้มนี่ตัดกำลังยังไงตัวเราเยอะฝ่าได้เปรียบอยู่แล้ว <laughs> แกโจมตี3เหลือ2เท่านั้นเสร็จโกละงานนี้ <laughs> แต่ฉันจะมี stack เยอะขึ้นไปเรื่อยๆมา ทีนี้กล้าใส่ไหมโจมตี3ตายดิครับอย่างนี้สเตโกลอสกูเอื้อกระเด็น <laughs> แต่ว่าถือทำได้ดีมากลูกพ่อ มันเหลือ2ใช่ไหมเอาให้สุด1 2 3 4ยังเหลืออีก2โอ้โหแจ๋วแจมตบมันไม่นะ รู้จักเลสของฉันซะมั่ง <laughs> โอ้โหออกมากันทั้งซีรีส์เลยทีเดียว <laughs> ทั้งลุงบักลุงเลสอะไรเนี่ยมา วัดใจกัน แกก็แค่ตัวใหญ่กว่าเท่านั้นแหละทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้มันไม่ถนัดยังไงล่ะ <laughs> โจมตี5ตายดิครับงานนี้ เอื้อจริงเราป้องกันก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> ว่าฉันมีตัวที่เก่งที่สุดอยู่จัดการมันเวโลซีแรปเตอร์ gen 2ด้วยเขาบอกหน้าดำมาเลยทีเดียวมันไม่ดำนะมันดักโอเค โอ้โหก็ชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะผม ผมก็กลับมาแล้วนะเกมดีดออกนะผมแต่ผมก็ได้ของรางวัลมากมายเลยนะผมไม่รู้เปิดได้อะไรดูดิ <laughs> ทำไมกูได้ของเยอะขนาดนี้ มีอะไรผ่านเฮ้ย อ่ะก็อย่าลืมไปทำกันนะสำหรับ season pass นะผมเลย6วันกับ11ชั่วโมงนะผมตัวผมก็เฮ้ยได้75 <laughs> อะไรจะโชคดีขนาดนี้อ่ะก็ทำกันนะทุกคนเพราะว่าจะได้ตัวน้ำ3จิ๋วที่แม่งโคตรโหดอ่ะพูดเลยอย่าลืมไปทำกันก็แล้วกันมาต่อกันต่อนะผม <laughs> แต่เก๊ฉันก็เอาชนะไปได้อย่างง่ายดายเอาแล้วราวนี้แหละโถสู้ได้เชื่อเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้อุ้ยกินเนื้อหมดเลย <laughs> อะไรกูจะมีกินเนื้อเยอะขนาดนี้ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเอาตัวนี้ไปไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ไปนะผมแล้วก็เอาตัวนี้เอา sheriff ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอากินเนื้อไปนะผมโอ้โหพกกินเนื้อมากมายไปหมดเลยดูดิดูดิเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยทีเดียวอ่ะมาลุยกันดีกว่านะครับผม ดูคู่ต่อเฮ้ย ไม่ให้เราดูโฆษณาแล้วว่ะโอ้โห GM ทำไมใจร้ายใจดำอย่างงี้ <laughs> เพิ่งตีไม่กี่ยกเองบ้าที่สุดเอ้ยก็ได้ตัวอยู่นะ แต่เราเสียเปรียบนะผมพืชแพ้ไม่ได้นะ <laughs> ถ้าพืชแพ้นี่คือเราจบเกมเลยนะผมโอเคอุ้ยมี100 กว่าสบายเก็บเอาไว้ sheriff ไม่ใช่ sheriff ชารีมา ดูสิมันจะทำยังไงเจ้าอามัสกา <laughs> ได้แค่ตัวใหญ่เท่านั้นแหละเดี๋ยวนิ้วจิ้มตาเลยเอาเปลี่ยนมาอย่างที่คิด <laughs> โดนหลอกล่อแล้วสินะไซมูเรียโจมตีหนึ่งโอ้โหแค่คันๆสะกิดนิดเดียวเรียกว่าทำให้พี่เสี่ยวไม่ได้โอเคมา <laughs> อุ้ยสีลายมันคล้ายๆกันเลยนะแต่เราสีเข้มกว่าว่ะเราเท่กว่าไงเราหล่อเราหล่ออ่ะรูปหล่ออยู่แล้ว <laughs> ดังนั้นการจะทำอะไรคนหล่อมันยาก ไม่กล้าเลยทีเดียวจังหวะนี้เก็บ stack ให้หมดนะผมโอเค <laughs> เอาแด้จะโจมตีเท่าไหร่ล่ะ แต่อันน้อยนิดของแก มีแค่4เท่านั้นแต่ตาหน้าฉันจะมี8แล้วมา โจมตี4ตายเลยครับงานนี้ เอื้อกระเด็นกระดอนนะโถเอ้ยถ้ามันโจมตี3แล้วรอดนะตะเกีย <laughs> แต่ไม่กลัวอยู่แล้วโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายป้องกันไหม มาป้องกัน2ป้องกัน2ก็ไม่รอดวะ <laughs> ป้องกัน2ก็ไม่รอดต้องป้องกันชั้น3ไม่เอาดีกว่าเก็บ stack ไว้เล่นดีกว่าโอเค <laughs> ดูซิว่าแกจะทำยังไงล่ะ <laughs> มีแค่171เท่านั้น ต้องโจมตี4อยู่แล้วอามาสกาเฮ้ยหรือมันจะเปลี่ยนตัววะเว้ยสกี้ป้องกันไว้ก็ดีอะไม่เปลี่ยนโจมตี4ตายดีครับงานนี้ กระเด็นกระดอนขนาดหัวหน้าฝ่าก็ยังกระเด็น <laughs> จัดการมันเลยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวใหม่นะผมในซีรีส์นี้นะโจมตี1โจมตี2นะผมนั่นก็คือเจ้าบูเนตนั่นเองนะผม ก็ป้องกัน1 2ไม่เอาดีกว่าป้องกัน3เลยดีกว่าเอาชัวร์ <laughs> เพราะว่า เราชนะแค่ขอใช้ไม้ตายก็พอนี่มาออกมา เซราโตซอรัสหัวโตแล้วเกิน อาจจะมี gen 2นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมแต่ว่าผมยังไม่เห็นตัวมันนะก็เลยไม่มั่นใจนะผม <laughs> ก็อาจจะมีโมเดลที่แบบว่ามันโหดเยี่ยมกว่านี้ แต่อันนี้มันก็โหดอยู่นะถ้าพูดถึงนะผมแต่ตบบูเน็ตไม่ลงนะในอาการนี้นี่ <laughs> เห็นไหมถึงเราจะเป็น การ์ดวิบวับระดับ2เหมือนกัน แต่พื้นหลังจะสวยฝ่าเป็นสีขาวเว้ยไปนี่นะให้มันรู้ถึงความพิเศษนี่นะ ชนะแล้วนะผมด้วยตัวพิเศษจากซีรีส์แคมป์เคเชียสนะผมนี่โคตรเท่ น่าจะใช่แหละเฮ้ยหรือว่าช้อยวะ <laughs> มันก็แคมป์เคเชียสเหมือนกันป่ะเอาซึม เอ้ยอันดับมาแล้วว่ะโอ้โห ผู้นำเฮ้ย258เลยเหรอ เฮ้ยการแข่งขันก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปเอ้ยซัมแต่อาหารนะผมโหได้อย่างอื่นดีฟ่าบ้าบอที่สุดอาหารเต็มแล้วเต็มอีกนะผมอ่ะตรงนั้นยังสู้ได้เอาอีกสักยกหนึ่งดีฝ่านะผม ก็ยังไงก็ อย่าลืมมาตีกันกันแล้วกันสำหรับตรงนี้นะผมเอาตรงนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันที่ตรงนี้นุกเยอะโอเคงั้นก็เอาพืชไปตัวหนึ่งแล้วกันเอาใส่เต็มๆแรงๆ จะไหวไหมเนี่ย <laughs> ดูจากทรงมันจะไหวไหมเนี่ย ไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยอ่ะไหวดิสู้ได้มาลุย ยังไงเราก็มีมา3ธาตุนะผมเนี่ยเราเลือดเกือบพันทั้งนั้นมา ดูซิว่ามันจะแกล้งเราไหม GM ส่วนมากมันชอบแกล้งผมนะในยกที่3นี่แหละมา เอ้ยโอ้โหเหมือนรังแกเลยอะได้เปรียบสุดๆ221 <laughs> แค่เอาปากเป่ามันก็ตายแล้วมึงเนี่ยมาฉันไม่กลัวหรอกฉันมากับพี่ยบ <laughs> เลเวล10เท่านั้นแต่เลือด1,000กับ16เลยทีเดียวมาแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเอ้ยกล้าโจมตีเลยอะใจมันได้ว่ะ ไม่ธรรมดาคราวนี้ต้องป้องกันแล้วนะถ้าไม่ป้องกันเนี่ยพี่ยบก็ไปนะผมอ้าว <laughs> นึกว่ามันจะเก็บ stack เอาไว้โจมตีเราเสร็จเรางานนี้ เรียกว่าจะขยี้ตั้งแต่ตัวแรกไปเลยทีเดียว แต่มันรู้จักชั้นเชิงของเราซะมั่งไม่กล้าโจมตีใจมันไม่ได้อะเดียวโถ่เอ้ยโจมไปเลยเราความแข็งแกร่งมันเม1 2 3 4ไปเลยเหลือ1ก็พอตาย <laughs> ไม่นะให้มันรู้จักพี่ยบซะมั่ง โอ้โหแค่86เท่านั้น ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของสายแร่ที่อาพับมากเลยนะผมเพราะว่ายังไม่มีร่างไฮบริดนะ <laughs> เรียกว่าไม่รู้อะไรจะอาพับขนาดเปลี่ยนตัวอุ้ยตัวนี้มี damage ว่ะไม่ธรรมดาโจมตีสี่หมด stack <laughs> โอเค โดนถีบไงท้องไปนะผม ไม่กลัวอยู่แล้ว เรียกว่าโอ้โหสบายเลยทีเดียวโจมตี1โจมตี2นะผมแล้วก็ตาหน้ามันมี4ใช่ไหมไม่ป้องกันด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไม้ตายไม่เท่นี่นะเรียบร้อย <laughs> มาส่งออกมา เดี๋ยวแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ แล้วแกก็จะอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวอยู่อย่างนี้เพราะแกไม่มีร่างไฮบริดด้วยแล้วแถมเรือตัวสุดท้ายโอ้โหอะไรจะโหดร้ายขนาดนี้เราไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะโหดขนาดนี้มา โหคิดแล้วคิดอีกนะผมโจมตีสี่ตายไหมเราโดนกัดเข้าไป ไม่ตายเลือดลดไปครึ่งเดียว <laughs> จริงไม่คือครึ่งดีด้วยจัดการมันเดลต้า ขยมมันอยู่นี่งำมันงำเรียบร้อย 5,300 นะผมวู้ฮู้ชนะอีกแล้วเจ้าจับสุดๆ โอ้โหได้29เลยนะผมซึม200ไล่มาจัดๆเลยนะผมอยู่อันดับที่34นะอ่ะมา ลุ้นขอแบงค์เขียวอย่างเดียวอ่ะอย่างอื่นกูไม่สนใจเลย <laughs> ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ้ายได้แบงค์เขียว50เจ้าจำนะ ก็เติมเข้าไปนะผมอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วแล้วก็การต่อสู้ของผมยังคงต้องดุเดือดอีกยาวไกลเลย <laughs> กว่าจะไปถึง rank Dominator นะแต่ว่าก็อยากจะชวนให้มาตีกันนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะเพราะว่ามันแจก Ember ทุกระดับเลยนะผมนี่ไงเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ Dominator ก็ได้นะผมอ่ะวันนี้ก็พอจริงแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมไปจริงนะ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บัตเตอร์ไฟ